แจ็คสันหวัง ถาม โอ๊ตปราโมทย์แซวแรงพี่นิสัยไม่ดีจริงเหรอ เกิดเรื่องราวสุดฮาในโลกออนไลน์เมื่อนักร้องและพิธีกรสายฮาโอ๊ตปราโมทย์ประธานได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์สุดป่วนที่เกิดขึ้นกับซุปตาระดับโลกอย่างแจ็คสันหวังหลังจากที่ พี่หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรฝีปากกล้าแห่งรายการ โหนกระแส ได้ปล่อยมุกแซวถึงแจ็คสันในรายการ TheDriver รายงานข่าวระบุว่าในรายการ TheDriver ตอนที่แจ็คสันหวังไปเป็นแขกรับเชิญ พี่หนุ่ม กรรชัยด้วยความเอ็นดู หรืออาจจะหมั่นไส้เล็กๆ ได้หยอกล้อแจ็คสันด้วยการเตือนให้ระวังโอ๊ตปราโมทย์ โดยบอกเป็นเชิงขำขันว่าโอ๊ตน่าไว้ใจบ่ได้ เป็นคนไม่ดี แต่ในโทนตลกตลกนะวิ แต่เรื่องราวไม่จบแค่นั้น ล่าสุดในรายการ TheDriver โอ๊ตปราโมทย์ได้เล่าด้วยท่าทางขำขันปนเอ็นดูว่าผู้จัดการส่วนตัวของแจ็คสันหวังที่อยู่ในประเทศไทยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยสุดปาในความดูแลก็ได้ส่งข้อความส่วนตัว ดี เอ็ม มาหาโอ๊ตด้วยความเป็นกังวลสุดๆ ว่าไงรู้เปล่า แจ็คสันถามพี่ว่าพี่โอ๊ตนิสัยไม่ดีจริงๆใช่ไหม โอ๊ตปราโมทย์เล่าพลางหัวเราะลั่น คำถามแบบตรงไปตรงมาของแจ็คสันหวังที่เกิดจากความเชื่อใจในคำพูดของพี่หนุ่มได้สร้างความฮือฮาและเสียงหัวเราะให้กับทั้งโอ๊ตและผู้ชมรายการเพราะใครๆก็รู้ว่าพี่หนุ่มนะไว้ใจได้ที่ไหนเล่า โอ๊ตปราโมทย์เองก็ถึงกับขำกลิ้งและยืนยันหนักแน่นว่าตนเองออกจะน่ารักน่าเอ็นดูจะตายไปเหรอพร้อมทั้งแสดงความเอ็นดูในความใสซื่อและเชื่อคนง่ายของแจ็คสันหวังที่โดนพี่หนุ่มปั่นจนเครื่องติดไปเรียบร้อย งานนี้เรียกได้ว่าพี่หนุ่มกรรชัยได้สร้างวีรกรรมสุดป่วนข้ามรายการไปปั่นเพื่อนร่วมวงการจนซุปตาระดับโลกอย่างแจ็คสันหวังถึงกับต้อง ดี เอ็ม มาถามความจริงถึงถิ่นโอ๊ตปราโมทย์เลยทีเดียวสงสัยงานนี้พี่หนุ่มคงต้องเตรียมรับมือการเอาคืนจากทั้งโอ๊ตและแจ็คสันแล้วล่ะ ได้เวลาฟังเสียงจากทุกคนในคอมเมนต์แล้วมาดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง คอมเมนต์แรกจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากโอ๊ตปราโมทย์ประธานของเราท่านเองได้กล่าวไว้ว่าฮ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 ่าจะบ้าอาฮา คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าจริงๆแล้วโอ๊ตก็เตือนแจ็คสันตอนมารายการพี่หนุ่มเหมือนกัน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเขายังไม่บอกยกเลิกอีกหรือ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเรื่องอื่นไม่รู้แต่หนูอยู่ข้างคนหล่อคากีส love love เฮียหวังฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแนะนำให้แจ็คสันเป็นพิธีกร ส่วนพี่หน่วงกับพี่โอ๊ตเป็นคู่กรณี คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าดีนะพี่เขายังมาถามคนบางประเภทแม่งฟังจากคนอื่นมาว่าเราแบบนั้นแบบนี้ไม่ทันได้รู้จักเราแม้ร่งตัดสินเราไปแล้ว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าจริงค่ะพี่แจ็คหนีไป คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพี่ๆเขาอยู่ทีมเดียวกันใช่ไหมคะอำกันเล่นเนาะ คอมเมนต์สุดท้ายกล่าวว่าเอ็นดูพี่โมดโอโอ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าอยากบอกว่าจริงครับพี่โอ๊ตตัวจริงเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพิธีกรต้องเป็นโอ๊ตกับซานินะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเอ็นดู คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นแหละคิดมาก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าโดนแกงหม้อใหญ่ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าผู้จัดการเลยให้ข้อมูลกลับไปว่าจริงตามที่พี่หน่งบอก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์นี้กล่าวว่าสรุปตอบเขาไปว่าเชี่ยจริงใช่ไหมล่ะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแล้วทีมงานก็เข้าใจเลือกรูปพี่แจ็คทำท่าแหยงๆเหมือนระแวงคุณโอ๊ต คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าบอกแล้วถ้าจะผิดก็เพราะรู้จักสนิทกับกรรชัยฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าคือจะไม่ใช่พี่หนุ่มแล้วใช่ไหมหรือจริงๆพี่แกชื่อพี่หน่งมาตั้งแต่แรก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอย่างปั่นครับฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ารักหลอกจึงหยอกหยอกแรงไปนิดฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแล้วเพจที่ลงข่าวนี้ก็คือโหนกระแส คอมเมนต์นี้กล่าวว่าจับพี่โอ๊ตพี่หวังแบมแบมออกโหนกระป๋องครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าหน่งพูดเล่นเรื่องจริงหยอกหยอก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสงสารเขาอาจจะพิมพ์ผิดแอดแก้ให้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอยากรู้ว่าตอบว่าอะไร คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเคสนี้คุณกันจอมพลังเข้าช่วยเหลือคุณโอ๊ตยังกับอย่าไปยอมให้พี่หน่งบูบี้แบบนี้นะครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่ายังจะถามอีกเหรอโอ๊ตฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพี่หนุ่มแกหยอกเล่นแต่หลอกคนต่างชาติหรืออย่างคนญี่ปุ่นนี้มันจะเข้าใจว่าเรื่องจริงเขาจะไม่ get ไม่อินไปตามมุกของคนไทยคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอย่าให้อีโอ๊ตมันอยู่กับซานิก็พอเพราะมันจะชั่วมากฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าแกงกันเองสงสารเฮียผู้ไม่รู้อิโหนอิเหน่ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเรียกว่าอะไรดีดราม่า support เรียกเรตติ้งให้เข้าไปดูรายการโอ๊ตว่าซ่านพ่อหน่วงก็ลึกเกินนึกว่าจะวางมวยกันแล้วดีเข้าไปไล่อ่านคอมเมนต์มาก่อนว่าแต่ว่าตกลงจริงหรือหยอก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าฮ่าฮ่าฮ่าสงสารแต่ขอขำก่อน คอมเมนต์สุดท้ายกล่าวว่าไปรายการโอ๊ตแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าต่างชาติไม่ค่อยเข้าจมุกอำกันเล่นของคนไทยเดี๋ยวอยู่ไปสักพักพี่แจ็คก็ชิน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแน่ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าพี่โอ๊ตหน้าตาแกดูไม่เป็นมิตรขนาดนั้นเลยเนอะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าพี่น้องเขาหยอกกันแจ็คสันก็คุยสนุกมาเที่ยวไทยบ่อยๆบ่อยๆนะคะยินดีต้อนรับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าฉุกเฉินกดสามเลยนะพี่แจกกาดเข้าชาร์จตัวพี่โอ๊ตเลย คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าต้องโทษคนแปลไหมคอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าแล้วผู้จัดการก็ตอบพี่แจ็คไปว่าจริงผามผามจะยิ่งฮาคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าโอโอพี่หนุ่มเขาหยอกหยอกหน้าคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเฮียหวังบอกว่า confirm ไม่ cancel ใช่คอมเมนต์นี้กล่าวว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นคนชอบอำแล้วก็มีคนที่หวังดีกับผมจริงๆมาเตือนว่าพี่รู้ไหมว่าการเล่นตลกมันเป็นบาปผมก็งงว่ามันบาปยังไงเพราะมันทำให้คนหัวเราะมันจะบาปได้ยังไงเขาเลยบอกว่าแล้วเขาหัวเราะอะไรกันล่ะครับนั้นแหละผมเลยได้ฉุกคิดเออว่าในทุกมุกตลกทุกการอำมันขำได้เพราะมันมีใครบางคนโดนทำร้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องตลกจริงๆเขายังเสริมอีกว่าเขาก็ไม่ได้รู้เองหรอกนะแต่มันมีอยู่ในพระไตรปิฎกแล้วตั้งแต่นั้นผมจะระวังในการอำหรือเล่นตลกอย่างมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าปั่นจัด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าพี่โอ๊ตเกี่ยวข้องคนตระกูลหลินวรัตน์ไหมล่ะครับถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ถือว่าคนดีครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าผู้จัดการเลยบอกพี่แจ็คว่าจริงให้ระวัง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถ้าพี่หน่วงไม่รักพี่โอ๊ตเขาไม่หยอกแบบนี้อย่างนี้เขาเรียกว่ารักกันจริงหยอกกันแรงค่ะฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสงสารฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์นี้กล่าวว่ายิ้มทั้งน้ำตาเพราะทั้งสงสารและก็ขำเวลาเดียวกัน คอมเมนต์นี้ได้กล่าวว่าสงสารแจ็คสันเลยอ่ะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเขาหยอกกันจริง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าพี่แจ็คคิดจริง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเอ็นดูเฮียแจ็คชอบค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอยากให้มาออกโหนกระแสค่ะพี่หน่วงพี่โอ๊ตแล้วพี่แจ็คเป็นพิธีกร คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพี่แจ็คกระดกแบบเดียวเดียวก็ลืมทำงานได้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าทำไมแจ็คสันถามแบบระแวง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าพี่เขายกเลิกงานหรือยังคอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าตรงเกินค่าคอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าต้องมาเคลียร์ในรายการแล้วละพี่แจ็คพี่โอ๊ตคอมเมนต์สุดท้ายกล่าวว่าโคตรน่าสงสารพี่โอ๊ต